แม่อุ้มบุญท้องแฝดสามพ่อเด็กตกใจ รีบถอนทัพ เมลิสาคุกส์คุณแม่วัย 47 ปี ที่ช่วยอุ้มบุญให้กับผู้อื่น ถูกพ่อเด็กกดดัน หลังเขาพบว่าเธอกำลังตั้งครรภ์แฝดสามแม้ว่าจะไม่เคยพบกันมาก่อน ชายคนนี้ก็ได้ตกลงจ่ายเงินให้เธอจำนวน 1,155,000 บาทสำหรับการช่วยอุ้มบุญให้กับเด็กหลอดที่ได้ไข่3ใบมาจากผู้บริจาคสาววัย 20 ปี เมลิสาเองก็มีลูกแฝดสามและก็เคยอุ้มบุญมาแล้วหนึ่งครั้ง ระหว่างที่ตั้งครรภ์ไปได้ 8-9 สัปดาห์ พวกเขาพบว่าเธอกำลังตั้งครรภ์ลูกแฝดสามเมลิสาได้รับจดหมายจากทนายความของพ่อเด็กว่าต้องทำแท้งลูกหนึ่งคน ไม่งั้นจะต้องเผชิญหน้ากับผลที่จะตามมา ตามกฎหมายแคลิฟอร์เนีย แพทย์ไม่สามารถทำแท้งได้หากทารกในครรภ์มีอายุ 20 สัปดาห์ขึ้นไปทำให้คุณแม่รายนี้มีเวลาตัดสินใจเพียงแค่ 2 สัปดาห์เท่านั้น หนังสือจากทนายความของพ่อเด็กข่มขู่ว่า หากเธอไม่ทำตามความปรารถนาของเขา เธอจะต้องเผชิญกับการสูญเสียผลประโยชน์ทั้งหมดภายใต้ข้อตกลง ซึ่งจะส่งผลให้พ่อเด็กไม่ต้องส่งเสียลูกที่หญิงรายนี้กำลังอุ้มบุญให้อยู่